สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันอังคารตี้ 18 เมษายน 2566 กั๋นเจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือก็คงมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 38 ถึง 43 องศาเซลเซียส รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 42.5 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเถิน จังหวัดลำปางเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นเจ้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความฮ้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน เยียะหื้อภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนกลางวัน ในขณะตี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ลักษณะจาอี้ก็จะเยียะหื้อภาคเหนือต๋อนล่าง มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ ขอหื้อประชาชนดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้ฮ้อนเถิงฮ้อนจัด และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงตี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า เฮามาดูก๋านคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนก็ยังคงมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือต๋อนล่าง มีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 27 ถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ ภาคเหนือยังคงมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ก็ขอหื้อพ่อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้ฮ้อนเถิงฮ้อนจัด และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงตี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน